ไปต่อกันที่จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลยนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. และก็โครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองหินครับ ที่โรงเรียนบ้านผาหวาย ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหินครับ นายไพรินทร์ ลิ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. จังหวัดเลย และก็โครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เทื่อที่ 8/2568 ครับ โดยมีนางสาวภูมารินทร์ คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย นายพิทักษ์ เกียรติพงษ์พันธ์ นายอำเภอหนองหิน เหล่ากาชาดจังหวัดเลยครับ ผู้แทนส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
กิจกรรมในมื้อนี้ค่ะ ก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ การให้บริการคัดกรองตรวจรักษาโรคเบื้องต้นจากหน่วยแพทย์ พอ.สว. แล้วก็สาธารณสุขในพื้นที่ การให้บริการตามภารกิจต่างๆ ของหน่วยงานระดับจังหวัดและก็อำเภอ มีการมอบยาชุดพระราชทานให้แก่ อสม. มอบเงินอุปการะกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มอบพันธุ์ไม้แล้วก็พันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนพร้อมค่ะ รวมไปถึงมอบกระปุกออมสิน กระเป๋า เป้นะคะ ให้กับน้องๆ เยาวชน แล้วก็มอบถุงยังชีพค่ะ จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเลย ให้กับกลุ่มเปราะบางอีกจำนวน 50 ชุดนำกันค่ะ
ครับ